สอบอะไรทำไมยากจัง เยอะแบบนั้นหนูจะทำได้ไง สอบทั้งวิทย์คณิตใช่ไหม อังกฤษก็ยังตามมา แต่ว่าเพื่อรางวัลชิ้นโต แต่โอ้โหจะทำได้ไหม จะลอกข้อสอบดีไหม จะลอกข้อสอบดีไหม มีใครเก่งวิทย์คณิตอังกฤษให้ลอกไหม เพราะฉันคงทำไม่ไหว เพราะฉันคงทำไม่ไหว แต่ว่าทำไมไม่มีให้ลอกเลย ฉันคงต้องอ่าน วันนี้ฉันต้องขยัน ไปลอกข้อสอบทำแบบนั้นต้องโดนตี อย่าคิดทำผิดแบบนั้น อย่าคิดไปทำแบบนั้น แค่ลองท่องจำแล้วจะทำได้ดี สอบอะไรทำไมยากจัง เยอะแบบนั้นหนูจะทำได้ไง สอบทั้งวิทย์คณิตใช่ไหม อังกฤษก็ยังตามมา แต่ว่าเพื่อรางวัลชิ้นโต แต่โอ้โหจะทำได้ไหม จะลอกข้อสอบดีไหม จะลอกข้อสอบดีไหม มีใครเก่งวิทย์คณิตอังกฤษให้ลอกให้ลอกไหม เพราะฉันคงทำไม่ไหว เพราะฉันคงทำไม่ไหว แต่ว่าทำไมไม่มีให้ลอกเลย ฉันคงต้องอ่านหนังสือ วันนี้ฉันต้องขยัน ไปลอกข้อสอบทำแบบนั้นต้องโดนตี อย่าคิดทำผิดแบบนั้น อย่าคิดไปทำแบบนั้น แค่ลองท่องจำแล้วจะทำได้ดี
นางสาวอินดี้ตอนลอกข้อสอบ ปลายปีนั้นคือช่วงเวลาของการสอบกลางภาค ทางโรงเรียนได้ติดป้ายประกาศ วันที่และรายชื่อวิชาที่ทำการสอบไว้บนบอร์ดประกาศ เหล่านักเรียนชายหญิงต่างใช้มือถือถ่ายรูปตารางสอบกันยกใหญ่ เมื่ออินดี้กับเพื่อนๆ เห็นตารางสอบก็อุทานและบ่นกันอย่างไม่พอใจ โห อะไรกันเนี่ย สอบภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และเลขติดติดกันเลย ใจคอจะไม่หายใจกันบ้างเลยหรือไง ยิ่งเก่งเกินบ้านเกินเมืองเขาอยู่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ผลออกตารางสอบนี่โหดจังเลยอะวิชาที่ต้องท่องจำทั้งสูตรเลขแกมมาอยู่วันเดียวกันหมดเลยอะโอ้ยอยากจะเอาหัวโขกพื้นไม่ต้องฟื้นมาเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ต่อให้ท่องจำทุกวัน ฉันก็จำสูตรได้ไม่ครบทุกวิชาหรอก เยอะขนาดนั้น ใครจะจำหมด มีที่ไหนเขาสามารถแคะขี้เลื่อยออกจากหัวเราได้บ้างเนี่ย อืม แต่จะว่าไปนะ การสอบก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ดียังไงเนี่ย ก็เพราะว่าเราสามารถขอรางวัลได้ถ้าคะแนนสอบออกมาดี อย่างคราวที่แล้วนะ ฉันตั้งใจอ่านหนังสือสอบจนสอบได้เลขตัวเดียว พอฉันขอเงินไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่นะ พ่อกับแม่ของฉันนะก็ให้ทันทีเลย ถ้าทำได้นะ หรอ ถ้าสอบไม่ได้ก็โดนดุทันทีเลยอะ กุ้มจัง ถึงแม้อินดี้จะดูกังวล แต่ที่เพื่อนพูดก็ดูไม่เลวเลยทีเดียว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็บอกแม่เรื่องการสอบที่ใกล้เข้ามา ก่อนจะตบท้ายว่า เอิมแม่คะแม่คะ ถ้ามีรางวัลเล็กๆน้อยๆบ้างอะอินว่ามันจะทำให้อินมีกำลังใจในการอ่านหนังสือสอบมากขึ้น ตั้งใจสอบมากขึ้น เหมือนเป็นแรงจูงใจ ก็เหมือนกับพนักงานขายไงคะแม่ พอมีค่าคอมมิชชั่นนะ โห ทีเนี้ยยอดขายกระจาย แม่เห็นด้วยใช่ไหม เมื่อแม่ได้ยินก็หัวเราะเบาๆ เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะเรา บอกมาตรงๆเลยสิว่า ถ้าสอบแล้วได้คะแนนดีๆ จะเอารางวัลอะไรนะ อินดี้หัวเราะแห่ๆ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> แม่ก็ ก็อย่างที่แม่พูดนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ได้ ถ้าอินสอบได้คะแนนดีมากๆ แม่จะให้รางวัลหนึ่งอย่าง แต่ต้องไม่เวอร์จนเกินไปนะ อินดี้ดีใจที่แม่รับปากจะให้รางวัล ตอนนี้ในหัวของเธอไม่คิดถึงเรื่องการสอบเลย คิดถึงแต่รางวัลที่อยากจะได้ อินดี้กลัวว่าจะได้คะแนนไม่ดี เพราะเธอไม่เก่งวิชานี้ จึงไปขอร้องเพื่อนที่เรียนเก่งกว่า ซึ่งนั่งสอบอยู่ใกล้ๆ อมยิ้มจ๋า เรามีเรื่องรบกวนเธอหน่อยอะ นิดเดียว ถ้า เอ่อ ถ้าเราทำข้อสอบไม่ได้อะ ช่วยบอกคำตอบให้หน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อเห็นว่าอมยิ้มทำหน้าคิดหนัก อินดี้ก็รีบเสริมว่า แน่ เดี๋ยวสอบเสร็จนะ เราเลี้ยงชาบูหมูกระทะเลย นะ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 อมยิ้มนะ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  อมยิ้มคิดหนักแต่ก็ได้ตอบตกลง
ก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหา หรือว่าโดนจับได้ เราไม่เกี่ยวนะ
ได้ได้ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยนะ ขณะที่อินดี้ทำข้อสอบอยู่นั้น เธอก็หันมองซ้าย มองขวา เมื่อเห็นว่าอาจารย์ผู้คุมสอบนั้นหันหลังให้ เธอจึงโยนยางลบไปให้อมยิ้มที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ผ่านไปสักพัก ยางลบก็ถูกโยนกลับคืนมา อินดี้รีบดึงปอกยางลบลงมา และลอกคำตอบที่เขียนไว้บนนั้นลงในกระดาษ เธอหยุดเมื่อเห็นอาจารย์ผู้คุมสอบเดินมาใกล้ๆ หัวใจเต้นตึกตัก ตึกตัก ตึกตัก แต่แล้วอาจารย์ผู้คุมสอบก็เดินผ่านไป เด็กสาวโล่งอก แอบปาดเหงื่อเบาๆ แล้วลอกข้อสอบต่อไป จากนั้นก็ทำข้อสอบตามปกติ จนกระทั่งเธอเจอข้อที่ทำไม่ได้อีก เอ๊ะ ทำไม่ได้อีกแล้ว ข้อสอบนี้ยากจังเลย ไม่เคยเห็นผ่านตาเลยอ่ะ เธอหันมองซ้าย มองขวา รอจนกระทั่งอาจารย์ผู้คุมสอบเดินห่างออกไป จึงโยนยางลบไปให้เพื่อน และเพื่อนก็โยนกลับมา เธอรีบลอกคำตอบลงในกระดาษอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ นั่น พวกเธอทำอะไร อินดี้สะดุ้งโหยง จนปากกาหลุดมือ การจดโพยเข้าห้อง หรือลอกข้อสอบ เป็นการกระทำที่ทุจริต พวกเธอไม่รู้เลยเหรอ เธอจะต้องถูกปรับตก และหมดสิทธิ์สอบวิชานี้ ออกจากห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อาจารย์ผู้คุมสอบหยิบยางลบที่มีคำตอบ และกระดาษคำตอบของอินดี้ขึ้นมา จากนั้นก็กากบาทสีแดงลงบนหัวกระดาษ แล้วไล่เธอออกจากห้องสอบ อินดี้หน้าซีด เดินออกจากห้องสอบอย่างไร้เรี่ยวแรง ตายตายตาย อินเอ้ย ถ้าแม่รู้เข้าต้องแย่แน่ๆ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นทางโรงเรียนก็ส่งจดหมายเชิญแม่ของนางสาวอินดี้ไปที่โรงเรียน เพื่อแจ้งว่าเธอหมดสิทธิ์สอบและถูกปรับตกเนื่องจากลอกข้อสอบ แต่เพราะเธอทำผิดครั้งแรก ทางโรงเรียนจึงลงโทษแค่ให้สอบตกวิชานี้ และสามารถสอบซ่อมได้ใหม่ และคาดโทษไว้หากลอกข้อสอบอีกครั้ง อาจโดนโทษสถานหนักถูกสั่งพักการเรียนได้ เมื่อแม่ของอินดี้รู้ข่าวก็โกรธมาก แม่ไม่นึกเลยนะว่าลูกจะถึงขั้นลอกข้อสอบเพียงเพราะอยากได้รางวัล ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี แม่ยังไม่ผิดหวังเท่ากับลูกลอกข้อสอบคนอื่นเลยนะ อินดี้ก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าเถียง และไม่สามารถแก้ตัวได้ ขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แม่จะลงโทษโดยการหักค่าขนมทั้งเดือน และห้ามไปเที่ยววันหยุดจนกว่าจะสอบซ่อมเสร็จ นอกจากจะโดนแม่ลงโทษหักค่าขนมและห้ามไปเที่ยวแล้ว อินดี้ยังต้องมาเรียนเสริมและสอบซ่อมในวันหยุด ขณะที่เพื่อนๆที่สอบเสร็จก็สามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ เห็นเพื่อนๆไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน อินดี้ได้แต่มองอย่างอิจฉา อ้อ แล้วเธอก็ต้องเลี้ยงชาบูหมูกระทะที่สัญญาไว้กับเพื่อนด้วย พัง พินาศ ย่อยยับ หมดสิ้น <laughs> เสียเงินเปล่า รางวัลก็ไม่ได้ โดนหักค่าขนมอีก และยังต้องมาเรียนเสริมวันหยุดอีกต่างหาก โอ้ย อดไปเที่ยวกับเพื่อนๆเลย แย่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  ยอดแย่ บรมมาแย่ ฮึม